อย่าขายของออนไลน์เด็ดขาดถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการขายของออนไลน์ยุคนี้มันแตกต่างจากการขายของออนไลน์ยุคเก่ามากคำว่ายุคเก่าเนี่ยก็คือเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะ <laughs> โอ้โหก็ไม่ได้นานเลยนะ แต่นั่นน่ะคือยุคเก่าแล้ว ซึ่งวิธีการในวันนั้นนะคะ กับวันนี้ห้ามเอามาใช้ด้วยกันเด็ดขาด เพราะมันจะไม่ได้ผลเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณเคยไปเรียนกับใครมาที่เขาบอกว่าให้คุณทำวิธีการ 1 2 3 4 แบบนี้นะ ผมทำสำเร็จมาแล้ว แต่ความสำเร็จของเขาเกิดขึ้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ห้ามทำตามเด็ดขาดค่ะ วิธีการนะคะที่โลกออนไลน์ในยุคนี้จะทำแล้วได้ผลมากที่สุดนะ นั่นก็คือการที่คุณเอาความรู้หรือผลงานของคุณออกมาโชว์ในรูปแบบของคอนเทนต์ค่ะ การทำคอนเทนต์นั่นก็หมายความว่าการทำเป็นคลิปทำเป็นวิดีโอทำเป็นตัวหนังสือ พวกนี้เรียกว่าคอนเทนต์หมดเลย แต่ถ้าคุณอยากทำ Facebook อยากทำออนไลน์ในยุคนี้ให้ได้ผลนะคอนเทนต์ของคุณจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอเท่านั้นที่ครองโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ไม่มีคอนเทนต์แบบอื่นแล้วนะ คอนเทนต์ตัวหนังสือนี่คือตัดไปได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีใครเขามามีเวลามาอ่านแล้วนะ คนยุคนี้คือ เขาไม่มีเวลา เขาต้องการดูอะไรที่มันกระชับตรงประเด็น เพราะฉะนั้นทำคลิปออกมานะคะ ให้มันสั้นและเข้าสู่เนื้อหาให้เร็วที่สุด ไม่ต้องเยินเยอะค่ะ พูดออกไปให้ตรงประเด็น แล้วเป็นการโชว์ผลงานของคุณออกมาพร้อมกับหน้าของคุณ ให้ลูกค้าเขารับรู้ได้และจดจำได้ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ สำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วใครที่อยากที่จะติดตามเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ เรื่องการขายออนไลน์นะ ก็กดติดตามหรือว่ากดไลค์เพจครูบีลีฟเอาไว้ค่ะ ยังมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้เคล็ดลับดีๆ รอส่งให้เพื่อนๆอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย